อย่างนี้
อ่า
นี่
เราไถข้างบนลงไปนี้ก่อน
บางทีพี่ทำเองอะพี่คันอะ
ค่ะนะคะวันนี้ครูแคทก็ได้จบคอร์ส Deep Tissue Massage by ตีศูนย์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาฟังกันว่าการสอนของเราเป็นยังไงบ้าง แล้วรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นไหมอ่ะพี่โสภาเลยค่ะ
ค่ะจากที่เรียนครั้งแรกอโรมาใช่ไหมคะอโรมาแล้วก็ไทยมาศาสตร์รู้สึกความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยหนนี้ ตั้งแต่มาเรียนนี้ความมั่นใจจาก 30%ตอนนี้เป็น 50%แล้วค่ะ
ใช่แล้วพี่โสภาทำได้ดีมากนะคะ วันนี้คือเหมือนแบบว่ารู้สึกแบบผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกการใช้คล่องตัวมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าแก้อาการได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณครูแคทนะคะ ที่อุตส่าห์เดินทางมาจากลอนดอนเลย มาช่วยสอนน้องๆ ก็ยอมรับว่าในการเรียนวันนี้คือภูมิใจมาก สามารถที่ว่าทำให้ดูตัวเองเก่งขึ้นและสามารถที่นำไปใช้งานได้เลย ขอบคุณครูแคทและเพื่อนร่วมทีมทุกคน เก่งทุกคน
เก่งทุกคนน้องปุ๋ยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะครูเคสวันนี้ได้เทคนิคดีๆมากเลยค่ะกับไปใช้กับลูกค้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สาวสวยของเรา
เช่นกันนะคะอาจารย์เจ็บปากค่ะ
<laughs> นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เจ้าบ้านของเรานะคะ พี่ซันนะคะ ที่ดูแลเป็นอย่างดีเนาะและอาหารการกินแล้วก็เนาะทุกอย่างเลย
ใช่อาหารอร่อย
แล้วก็บ้านบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างแบบขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนนำเทคนิคดีๆนี้นะคะ เอาไปใช้อย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวันเราก็จะเก่งขึ้นนะคะ วิธีการจับตีศูนย์เนี่ยค่อยๆทำนะคะ เราก็จะพัฒนา อันนี้คือพัฒนาดีมากนะคะ เพราะว่าทำบ่อยแล้วก็พี่โสภาแล้วก็น้องๆที่เพิ่งได้เรียนนะคะ ก็ไปทำตัวเองก่อนพอเราทำตัวเองจนคล่องแล้วค่ะ เราก็จะสามารถทำให้ลูกค้าให้ smooth ไปกับพร้อมกับมือของเรา เพราะว่าแคทบอกเลยว่าตีศูนย์ช่วยตอบโจทย์กับลูกค้าคนที่มีอาการ ไม่ว่าแก้อาการ 6 เทคนิคที่ครูแคทให้ไปนะคะ ใช้ได้ 100% เลยนะคะ นั้นต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บาย
บาย